ครับท่านผู้ชมครับ ภารกิจของพี่มาโชว์นะครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางนะครับจาก ทะเลนะครับไปสู่ยอดดอยนะครับในระยะทางที่ไกลเหลือเกินนะครับระยะทางแรกนะครับพี่มาโชว์จะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับด้วยระยะทางประมาณ 1,200 กว่ากิโลด้วยกันนะครับและจากนั้นก็จะเดินทางจากแม่สอดนะครับไป อำเภออุ้มผางนะครับ ด้วยระยะทาง มากไกลนะครับเพราะว่ามีโค้งทั้งหมด 1,219 โค้งด้วยกันนะครับเป็นเส้นทางที่ยากลำบากไปทำไมภารกิจนี้นะครับท่านผู้ชมที่มาโชว์จะพาไปชมวิถีชีวิตนะครับของน้องๆนะครับที่ มีวิถีชีวิตอยู่บนชาวเขานะครับอยู่บนเขาว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไรมีการเรียนมีการกิจกรรมมีวิถีชีวิตการดำรงชีวิตเขาอย่างไรนะครับของศูนย์การเรียนรู้นะครับของ ชาวไทยนะครับของแม่ฟ้าหลวงนะครับในศูนย์การเรียนรู้ โขะทะนะครับ 1,291 โค้งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันบนดอยครับว่าเป็นยังไงครับจากพังงาสู่แม่สอดนะครับ ติดตามชมดูนะครับ
ที่เราร่วมทางกัน